สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นเดือนที่คุณเองเนี่ยยังดูมีความมั่นอกมั่นใจ ยังดูมีความเข้มแข็งมั่นคงได้ดี เพียงแต่ว่าในเดือนนี้ดูเหมือนจะมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขเยอะ มีบททดสอบอะไรที่เยอะอยู่พอสมควรเลย ในด้านของการเงินคุณยังคงต้องวางแผนการเงินให้ดี เพราะในเดือนนี้การเงินอาจจะดูมีความไม่ค่อยต่อเนื่องสักเท่าไหร่ส่วนในเรื่องของการงานเช่นกันนะครับ ยังมีปัญหาให้ต้องแก้ไขอยู่พอสมควร เพียงแต่ว่าในเดือนนี้คุณก็ยังมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมกับการแก้ปัญหาเหล่านั้น ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ ดูแล้วคู่ของคุณอาจจะขัดใจกันง่ายหน่อยในเดือนนี้ คู่อาจจะดูมีอารมณ์ที่ดูรุนแรงมากหน่อย ส่วนในเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จยังเกิดขึ้นได้นะครับ เพียงแต่ว่ามักจะต้องมีการแข่งขัน มักจะต้องมีเรื่องของการแก้ปัญหาก่อนถึงจะสำเร็จขึ้นมาได้ รายละเอียดเป็นยังไงเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ว่าในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยชาวลัคนาราศีมีนจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยในทุกคลิปนะครับ ว่าอันนี้เป็นการทำนายแบบรวม ไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคล มันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มมาเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนามีนก็คือดาวพฤหัสนะครับ ในเดือนนี้ทั้งเดือนดาวพฤหัสก็ยังอยู่ในบ้านตัวเอง ยังได้ตำแหน่งเกษตร ยังดูมีความเข้มแข็งมีความมั่นคงดี ก็เลยส่งผลให้คุณเองยังดูมีความชัดเจนกับความเป็นตัวเอง ทำอะไรยังแสดงออกถึงตัวตนของตัวเองได้อย่างชัดเจน ยังดูมีความมั่นอกมั่นใจ ถึงแม้ดาวจะมีการเดินถอยหลังอยู่บ้างนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยส่งผลเสียอะไรมากนัก เพราะยังอยู่ในจุดที่ดี ในตำแหน่งที่ดี ในฤกษ์ในนวางอะไรที่ดีนะครับ ในช่วงนี้ในช่วงต้นเดือนนะครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่สอง การที่มีดาวศุกร์มาอยู่ในภพปุตตะจริงๆดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับ เพื่อนฝูงการมาร่วมอะไรเนี่ยก็คือได้รับความร่วมมือได้รับการให้ความร่วมมือจากเพื่อนฝูงได้ดี เพียงแต่ว่าการมาร่วมของเพื่อนฝูงมันอาจจะดูทำให้กับเรื่องของเป้าหมายอะไรที่ร่วมกันทำเนี่ยบางทีเป้าหมายอาจจะดูไม่ค่อยสอดคล้องกันอาจจะดูมีความเครียดอยู่บ้าง เพราะดาวศุกร์เนี่ยเขามีดาวเสาร์ที่เป็นดาวเรื่องของความสำเร็จเป้าหมายของคุณเนี่ยเล็งกันอยู่ มันอาจจะดูไม่ค่อยลงตัวกันนะครับ แต่การที่ดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนคำว่าปัตตนินอกจากหมายถึงคนรักนะครับ มันก็หมายถึงเรื่องของการร่วมการมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นอาจจะยังเป็นช่วงต้นเดือนวันที่หนึ่งที่สองที่ถึงแม้คุณจะรู้สึกอึดอัดกับคนรอบข้าง แต่มันก็ยังเป็นกิจกรรมที่คุณเองอาจจะต้องไปทำอะไรที่ต้องไปทำร่วมกับคนอื่น เป็นการที่หรือมีคนอื่นมาร่วมกับคุณ ซึ่งมันก็ยังส่งเสริมคุณได้ดีนะครับ เพราะดาวอะไรที่เกี่ยวกับคู่หุ้นส่วนหรือการไปร่วมดาวยังได้ตำแหน่งเกษตร ได้ตำแหน่งมหาอุดถือว่ามีความโดดเด่นดี แต่พอวันที่สองนะครับ บ่ายๆดาวพุธเขาก็ย้ายดาวศุกร์ก็ย้าย การย้ายมาของดาวพุธเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่คุณไปร่วมหรือแม้แต่คู่ค้าหุ้นส่วนหรือคู่ของคุณเองเนี่ยเวลาเดินมาอยู่ในภพอริมันอาจจะทำให้ดูมีความขัดกันได้ง่ายมีความขัดแย้งได้ง่าย แต่ถือว่าคู่ของคุณเนี่ยเขาก็ยังมีศักยภาพดีนะครับเพราะดาวเนี่ยยังได้ตำแหน่งอุจจาวิราชดาวได้ตำแหน่งมหาจักรดาวได้ตำแหน่งราชาโชคแสดงว่าเขาก็ยังมีศักยภาพได้ดีเพียงแต่ว่ามันอาจจะง่ายต่อการขัดกัน แต่ในอีกมุมหนึ่งถ้าเกิดเขาเองเนี่ยมีส่วนกับการมาร่วมนะครับมาช่วยคุณในการแก้ปัญหาเขาก็จะมีส่วนกับการช่วยแก้ปัญหาได้ดีเพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือการทำอะไรร่วมกันบางทีมันอาจจะขัดแย้งกันง่ายและถ้าขัดแย้งก็จะเป็นการขัดแย้งแบบแรงๆด้วยเพราะดาวเจ้าเรือนอริดาวอาทิตย์ที่ยังแข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยมันก็หมายถึงว่าเวลาขัดแย้งอะไรก็ขัดแย้งกันแบบแรงๆเพราะมันเป็นช่วงที่คู่ของคุณคู่ค้าของคุณเขาก็มีศักยภาพมีความมั่นอกมั่นใจอะไรได้ดีเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยนะครับในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนถึงวันที่สิบเจ็ดการที่ดาวอาทิตย์แข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองเป็นดาวเจ้าเรือนคำว่าอริ ในมุมที่ดูว่าเป็นผลเสียก็คือมันก็ยังมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขอยู่ตลอดเหมือนกันเพราะดาวเรื่องของปัญหามันแข็งแรงแต่ในมุมที่ดีก็คือคุณเองก็ยังมีศักยภาพกับการแก้ปัญหาศักยภาพกับการต้องแข่งขันต้องต่อสู้ได้ดีด้วยเช่นกันและพอวันที่สิบเจ็ดดาวอาทิตย์ก็ย้าย นะครับแต่ดาวอาทิตย์มาอยู่ในบ้านดาวพุธในขณะที่ดาวพุธยังอยู่บ้านดาวอาทิตย์ลักษณะนี้ก็ยังเป็นดาวสลับเรือนก็เลยยังส่งผลให้คุณเองเนี่ยก็ยังเจอกับเรื่องของปัญหาที่ก็ยังดูมีความต่อเนื่องแข็งอยู่เพราะดาวก็ยังมีความแข็งแรงแต่บรรยากาศมันก็จะดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเพราะจากเดิมที่คุณมีศักยภาพกับการแข่งขันการแก้ปัญหาได้ดีแต่พอวันที่สิบเจ็ดเนี่ยดาวอาทิตย์ย้ายมาเนี่ยเขามาสัมพันธ์กับดาวพฤหัสดาวตัวคุณซึ่งอาทิตย์กับพฤหัสเป็นคู่มิตรกันมันจะส่งผลให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหามันจะแก้ได้ดีขึ้นอีกคุณจะจัดการมันได้ดีขึ้นเพราะมันเหมือนกับปัญหามันเริ่มเป็นมิตรกับคุณแล้วนะครับคุณเองเนี่ยบางทีอาจจะมีคนมาช่วยกับการจัดการเรื่องของปัญหานอกเหนือจากคู่นอกเหนือจากหุ้นส่วนบางทีการแก้ไขการติดต่อการต่อรองอะไรก็มักจะมีมิตรที่ดีที่มาคอยช่วยเหลือเพราะอาทิตย์กับพฤหัสมันเป็นคู่มิตรใหญ่ และพอ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ดาวศุกร์ก็ย้ายเข้ามาด้วยนะครับ ดาวศุกร์เป็นดาวของเรื่องเพื่อนฝูงนะครับ คนรอบข้างก็อาจจะมามีส่วนร่วมกับการช่วยแก้ปัญหาอะไรด้วย เพราะดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นคู่สมพลกัน การที่เขามาร่วมมาช่วยแก้ปัญหา ก็อาจจะช่วยส่งเสริมการวางแผนจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขัน การประกวด การแก้ไขแก้ปัญหาอะไรต่างๆ ได้ดีขึ้นเหมือนกัน เพียงแต่ว่าดาวศุกร์เนี่ยเวลามาอยู่ตำแหน่งนี้ดาวเขาอ่อนกำลังเขาได้ตำแหน่งที่เรียกว่านิดนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเองก็อาจจะไม่ได้มีศักยภาพอะไรที่มีความโดดเด่นมากนักในช่วงเวลานี้ แถมเวลาดาวศุกร์มาเล็งกับลัคนาคุณเนี่ยมันเป็นพินทุบาท มันอาจจะหมายความว่าบางทีคุณก็อาจจะคาดหวังว่าคนรอบข้างญาเพื่อนฝูงของคุณเนี่ยอาจจะช่วยเหลือคุณได้มากกว่านี้นะครับ แต่บางทีเขาก็อาจจะด้วยศักยภาพของเขาอาจจะช่วยอะไรคุณไม่ได้มากนัก แต่ก็มีส่วนช่วยนะครับ เพียงแต่ว่าอย่าคาดหวังอะไรมากนัก เพราะเขาอาจจะช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น แต่ในอีกส่วนหนึ่งถ้าจะมองว่ามีอะไรที่ดูต้องใส่ใจมากหน่อยก็คือเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับ เพราะดาวศุกร์เนี่ยนะครับอีกความหมายหนึ่งเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนคำว่ามรณะเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพของคุณ ในช่วงต้นเดือนการโดนดาวเสาร์ที่เป็นดาวคู่ศัตรูเล็ง มันก็ทำให้เรื่องของสุขภาพก็อาจจะดูยังไม่ค่อยโปร่งนะครับ พอ หลังวันที่สองจนถึงวันที่ยี่สิบหกมาอยู่ในภพอรินะครับ ก็อาจจะมีการเจ็บป่วยเจ็บไข้เกิดขึ้นได้ แต่ยังดีที่ดาวเนี่ยเขาอยู่กับดาวที่ดีนะครับ อยู่กับดาวพุธที่เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ อยู่กับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวคู่สมพล ก็อาจจะมีการเจ็บไข้แต่อาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่มันรุนแรงมากนักนะครับ ส่วนพอปลายเดือนถึงแม้ดาวที่ย้ายมานะครับ มาอยู่ในจุดที่ดีแล้ว เพียงแต่ว่าดาวเนี่ยมันก็ยังได้ตำแหน่งนิด ก็ถือว่าสุขภาพก็ยังไม่ได้แข็งแรงสมบูรณ์อะไรมากนัก แต่แค่อาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันต้องเจ็บไข้แล้ว เพราะฉะนั้นโดยหลักๆเรื่องที่ดูนอกจากเรื่องของคู่ที่ขัดแย้งกันง่าย ก็อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพที่คุณต้องใส่ใจนะครับ ให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพหน่อยเดือนนี้ มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวอังคารนะครับ แต่ในเดือนนี้ก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่มีดาวใหญ่อยู่ในช่องการเงินของคุณก็คือดาวราหู ซึ่งเวลาราหูอยู่ในช่องการเงินเนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณต้องระวังอยู่แล้วนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่าย เพราะดาวราหูอยู่ในช่องการเงินเป็นราหูร่วงทรัพย์เงินมันออกง่ายนะครับ และดาวราหูสำหรับคนลัคนามีนเนี่ยมันเป็นเจ้าเรือนคำว่าวินาศบางทีมันต้องระวังการสูญเสียทรัพย์สิน หรือต้องระวังการโดนเบี้ยวโดนโกงโดนทุจริตอะไรได้ง่าย โดยหลักๆเนี่ยคุณต้องระวังและรอบคอบกับเรื่องของการเงินอยู่แล้ว และในเดือนนี้นะครับการที่ดาวการเงินของคุณดาวอังคารเนี่ยมาอยู่ในภพสหัชชะซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยดาวเขาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประเพราะฉะนั้นในมุมที่ต้องระวังมากขึ้นก็คือหนึ่งเวลาดาวมันเป็นประดาวมันมีความอ่อนกำลังแสดงว่าการเงินที่เข้าในช่วงนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยต่อเนื่องไม่ค่อยเสถียรไม่ค่อยเป็นอะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจหรือการเงินที่ดีลได้ที่มันเป็นระยะยาวหรืออะไรที่มันเป็นถาวรมากนักมันก็อาจจะเป็นอะไรที่มันเป็นเข้ามาเป็นช่วงๆลักษณะแบบนี้ และ การที่ดาวการเงินของคุณอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูและเดี๋ยวโดยเฉพาะยิ่งพอตั้งแต่สิบแปดเป็นต้นไปเนี่ยสิบแปดกันยาเป็นต้นไปเนี่ยดาวมฤตยูก็จะเริ่มมีการเดินถอยหลังก็อาจจะยิ่งส่งผลกระทบกับการเงินที่มันดูเข้าได้อืดลงด้วยนะครับก็อาจจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นโดยหลักๆเนี่ยถือว่าต้องเอ่อวางแผนเรื่องการเงินให้ดี โดยองค์ประกอบอื่นก็คือดาวการเงินของคุณเนี่ยไปอยู่ในภพสหัชชะนะครับที่เป็นคำว่าเ, เรื่องของการขายการเจรจาดาวมันเป็นประดูเหมือนจะอ่อนนะครับแต่มันก็ยังมีมุมที่ดีก็คือดาวอังคารที่อยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยเขาได้ตำแหน่งราชาโชคเวลาดาวได้ตำแหน่งราชาโชคแสดงว่าเรื่องนั้นยังได้รับความนิยมนะครับเวลาทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินคุณยังได้รับ การตอบรับได้ดีเพราะฉะนั้นการเข้าของเงินหรือเรื่องของธุรกิจอาจจะดูไม่ค่อยต่อเนื่องแต่เวลาที่มีอะไรเข้ามาเนี่ยการจะเจรจาการจะติดต่อการจะขายก็ยังได้รับการตอบรับได้ดีถึงแม้ในเดือนนี้อะไรที่เกี่ยวกับการขายของคุณเนี่ยหรือการเจรจาการติดต่อของคุณก็อาจจะดูไม่ค่อยหมูเลยเพราะตั้งแต่ต้นเดือนนะครับการเงินไปอยู่ในเรื่องของการเจรจาใช่ไหมแต่วันที่หนึ่งที่สองดาวการเจรจาไปอยู่ในภพปุตตะจริงๆก็ได้ราชาโชคนะถือว่าพูดจามีเสน่ห์เพียงแต่ว่ามันโดนดาวเสาร์ที่เป็นดาวคู่ศัตรูดาวเรื่องของความสำเร็จนั่นหมายความว่าก่อนจะสำเร็จมันก็มักจะมีเรื่องให้เครียดอยู่นะครับพอหลังวันที่สองไปดาวศุกร์ย้ายดาวพุธย้ายดาวอะไรที่เกี่ยวกับการขายการเจรจาไปอยู่ในช่องที่ชื่อว่าอริมันก็อาจจะดูยากหน่อยมันอาจจะต้องเจอภาวะของการแข่งขันจะต้องเจอการต่อรองเยอะหน่อยจะต้องเจอการแก้ปัญหาอะไรเยอะหน่อยแต่ดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์เป็นคู่สมพลมันก็จะเสริมเรื่องของการวางแผนอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาได้ดีเพราะดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาหรือการแก้ปัญหาเนี่ยดาวมันก็อยู่ในบ้านตัวเองมันแข็งแรงมันทำให้มีศักยภาพกับการแข่งขันได้ดีเพียงแต่ว่าในมุมที่เสียคือมันก็มีปัญหามาให้แก้ได้มากเหมือนกันนะครับถ้ามองในมุมที่ดีในจังหวะนี้การที่ดาวอรินะครับถ้าเกี่ยวกับด้านการเงินมันคือเรื่องของหนี้สินเรื่องของเครดิตเพราะฉะนั้นเวลาดาวมันแข็งแรงถ้าเกิดคุณคาดหวังนะครับหรือคุณจะเจรจาคุณจะติดต่อขออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อคุณมีโอกาสกับการได้รับการอนุมัติได้รับการตอบรับได้ดีเลยเพราะ ดาวพุธที่มาอยู่ร่วมในช่องอริช่องเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินของคุณดาวพุธเนี่ยอีกความหมายหนึ่งเขาก็มาจากคำว่าพันธุอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรื่องของรถเรื่องของอสังหาเพราะฉะนั้นการที่จะเกี่ยวกับการขอเครดิตหรือการที่เกิดคุณมีอสังหาและคุณจะดิวจัดการเรื่องการปล่อยเช่าอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะสามารถจัดการเรื่องนั้นได้ดีอันนี้ในมุมที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินนะครับพอวันที่สิบเจ็ดดาวอาทิตย์ก็ย้ายมานะครับ ก็มาเล็งตัวคุณอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเช่นกันถ้ามาเกี่ยวกับการเงินอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเครดิตอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยเช่าเก็บค่าเช่าอะไรต่างๆก็ถือว่าดูมีความลงตัวได้ดีเพราะดาวคู่มิตรมันมาเจอกันนะครับและพอปลายเดือนยี่สิบเจ็ดดาวศุกร์ก็ย้ายเข้ามา ในจังหวะนี้ดาวอะไรที่เกี่ยวกับการขายการเจรจาเจ้าของบ้านที่ดาวการเงินคุณไปอยู่เนี่ยเขาก็ออกจากเรื่องของปัญหาแล้วมันอาจจะทำให้เกิดได้ง่ายขึ้นนะครับความมีอุปสรรคความการแข่งขันอะไรมันก็ลดลงนะครับการเจรจาอะไรต่างๆก็ดูราบรื่นขึ้นเพียงแต่ว่าดาวอะไรที่เกี่ยวกับการขายการเจรจาเนี่ยดาวมันเป็นนิด นะครับเพราะฉะนั้นเวลาดาวเป็นนิดเนี่ยมันอาจจะต้องทำอะไรที่มันทำเป็นกลุ่มมันเหมือนกับคุณจะเจรจาอะไรคุณจะไปขายอะไรคุณจะติดต่ออะไรบางทีในช่วงนี้คุณอาจจะต้องใช้ศักยภาพของกลุ่มของเครือข่ายของทีมงานของคุณนะครับซึ่งมันก็จะช่วยกับการขายการเจรจาอะไรต่างๆได้ดีขึ้นในช่วงนี้ แต่ก็อย่าคาดหวังอะไรมากเพราะอย่างที่บอกไปเวลาดาวศุกร์เล็งลัคนามันเป็นจังหวะที่เขาเรียกเป็นพินทุบาทบางทีคุณอาจจะคาดหวังจาก เพื่อนฝูงจากทีมงานอะไรแต่บางทีศักยภาพของเขาอาจจะไม่ได้มีศักยภาพอะไรมากนักที่จะเสริมคุณได้นะครับคือในมุมเสริมน่ะเสริมแหละแต่เขาอาจจะเสริมอะไรได้ไม่มากนักถ้าเกิดคุณคาดหวังไว้มากบางทีคุณก็อาจจะมีเหตุอะไรให้ร้อนใจตามที่เขาบอกว่าเวลาดาวศุกร์เล็งเป็นพินทุบาทมันมักจะมีเรื่องของความร้อนใจในลักษณะนั้น มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวพฤหัสเป็นดาวดวงเดียวกับดาวตัวตนของคุณนั่นแหละในเดือนนี้ดาวเขาก็ยังมาแข็งแรงอยู่ในช่องตัวคุณดาวการงานยังมาทับตัวมันยังมีงานเข้ามาให้ทำอย่างต่อเนื่องนะครับดาวมีการเดินถอยหลังอยู่บ้างนะครับก็งานอาจจะดูช้าลงหน่อยยืดไปหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรถึงขนาดแบบมีความเสียหายเรื่องการงานเพียงแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเลยการที่ดาวอาทิตย์ดาวอริเนี่ยนะครับเขาอยู่ในบ้านตัวเองตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดเลยเนี่ยแสดงว่ามันก็มีปัญหานะครับดาวเนี่ยเขาแข็งแรงได้ตำแหน่งเกษตรแสดงว่าปัญหาเนี่ยมันมีความแข็งแรงเพราะฉะนั้นคุณเองก็จะมีปัญหาให้แก้ตลอดระยะเหมือนกันเพราะดาวได้ตำแหน่งเกษตรมันจะมีความสม่ำเสมอมีปัญหาต้องให้แก้แต่ในมุมที่ดีก็คือคุณมีศักยภาพกับการแก้ปัญหาได้ดี และโดยเฉพาะยิ่งพอวันที่สอง ดาวศุกร์ก็ย้ายเข้ามาดาวพุธก็ย้ายเข้ามา มันจะกลายเป็นว่ามีดาวเนี่ยมาอยู่ในเรื่องของคำว่าอริเรื่องของการต้องแข่งขันต้องแก้ปัญหาต้องเอ่อระวังการขัดแย้งค่อนข้างเยอะจากหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาเองที่มันมีให้คุณแก้อยู่ในบ้านตัวเองเรื่องของดาวศุกร์ที่เป็นเรื่องของคำว่าสหัชชะคุณต้องระวังเรื่องของการสื่อสารระวังการขัดแย้งคนรอบข้างระวังอะไรที่เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารที่สื่อออกไปนะครับและดาวพุธที่ถอยหลังออกมาเนี่ยนะครับมาอยู่ในคำว่าอริดาวพุธเองจริงๆก็เป็นดาวคำพูดอยู่แล้วเวลาดาวคำพูดตกภพอริคุณก็ต้องระวังการพูดอะไรที่มันก่อให้เกิดความขัดแย้งนะครับก็ต้องระวังอยู่แล้วแถมดาวพุธเองเนี่ยนะครับเป็นเวลามาอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ซึ่งคู่นี้เขาเรียกคู่เอกสารคู่ตัวอักษรนะครับคู่วิชาการอ่ะเพราะฉะนั้นเวลามันมาอยู่ในภพอริในเรื่องของด้านการงานสิ่งหนึ่งที่คุณต้องระวังเลยคือก็คือความผิดพลาดที่เกี่ยวกับด้านของตัวอักษรด้านของเอกสารต้องระวังนะครับและอย่างที่บอกไปบางทีการสื่อสารด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะสื่ออะไรจะโพสอะไรคุณต้องระมัดระวังมันอาจจะมีความผิดพลาดได้ง่าย ส่วนดาวพุธที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคู่คู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนเวลาดาวไปอยู่ในช่องอริก็อาจจะทำให้กับคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนง่ายต่อการขัดแย้งกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแต่ในมุมที่ดีก็คือพอวันที่สิบเจ็ดไปเนี่ยนะครับการที่ดาวอาทิตย์ก็มาย้ายมาอยู่ในช่องเรื่องของคู่คู่ค้าหุ้นส่วนและเป็นลักษณะการสลับบ้านกันอาทิตย์อยู่บ้านพุธพุธอยู่บ้านอาทิตย์ และดาวเรื่องของปัญหาที่อยู่ในช่องคู่เนี่ยเล็งกับดาวการงานของคุณนั่นก็กลับเป็นอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าคู่คุณเองอ่ะแยกก่อนถ้าเกิดคู่คุณมีเกณฑ์กับการต้องไปแก้ปัญหาอะไรหรือคุณให้คู่ไปจัดการเรื่องของปัญหาคู่ค้าหุ้นส่วนอะไรเงี้ยเขาก็จะสามารถจัดการได้ดีหรือแม้แต่ถึง เป็นคู่หูของคุณอะไรแบบนี้นะครับหรือใน ปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานถ้าคู่มาช่วยมาร่วมกับการแก้ปัญหาเขาก็จะมีส่วนช่วยกับคุณได้ดีแต่ก็อย่างที่บอกก็ยังคงต้องระวังกับการขัดแย้งกันได้ง่ายอยู่เหมือนกัน เพียงแต่ว่า หลังวันที่สิบเจ็ดไปเนี่ยลักษณะของการให้ความร่วมมือกันมันจะดูดีกว่าที่จะพร้อมที่จะขัดแย้งกันเพราะอย่างน้อยคู่ในช่องปัญหามันเป็นคู่ธาตุน้ำและมันมีดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ในราศีธาตุไฟมันก็พยายามอ่อนลงและคู่ธาตุน้ำเนี่ยมันเป็นคู่ของการปรับตัวเข้ากัน นะครับแถมเรื่องของปัญหาเนี่ยก็เล็งกับดาวการงานเล็งกับดาวตัวคุณมันเป็นคู่มิตรกันแสดงว่าพยายามที่จะร่วมกันแก้ปัญหาให้ได้ พอวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ดาวศุกร์ก็ย้ายเข้ามาด้วย ดาวศุกร์ย้ายมามันทำให้อะไรที่เกี่ยวกับการขายการเจรจาการติดต่ออะไรมันก็ดูดู smooth ขึ้น เพราะว่าจากก่อนหน้านั้นมันอยู่ในช่องอริ มันดูต้องเจอสภาวะของการแข่งขันจากรอบข้าง จะต้องเอ่อมีความติดขัดมีความยากนะครับ แต่พอดาวออกจากเรื่องของอริ การเจรจาการติดต่ออะไรมันก็ดูอาจจะดู smooth ดูดีขึ้นนะครับ ดูไม่ค่อยยากเหมือนเดิมมากนักนะครับ เพียงแต่ว่าดาวศุกร์เวลามาอยู่ตำแหน่งนี้ดาวมันเป็นนิด การที่ดาวเป็นนิดเนี่ย เวลาที่คุณทำอะไรแบบทำเป็นกลุ่มทำเป็นทีมทำเป็นรูปขององค์กรร่วมๆกันกับกลุ่มหมู่มากเนี่ยมันจะช่วยทำให้คุณจะเจรจาจะขายจะติดต่ออะไรได้ดีกว่านะครับ ซึ่งดาวก็มาเล็งกับดาวการงานของคุณก็จะส่งผลให้การทำงานในลักษณะแบบเป็นทีมการเจรจาการติดต่ออะไรเนี่ยก็จะช่วยให้เรื่องของการงานเนี่ยมันสามารถติดต่อได้ดี สามารถแก้ปัญหาอะไรต่างๆ ต่อรองได้ดีด้วย มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวพุธนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยช่วงต้นเดือนนะครับ ถือว่าความรักของคุณยังดูมีความโดดเด่นได้ดีเลย ถึงแม้ดาวพุธเองเนี่ยเขาจะเริ่มเดินถอยหลังตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาแล้ว แต่การที่ดาวเนี่ยยังอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตร ตำแหน่งนี้ดาวพุธได้ตำแหน่งมหาอุดแสดงว่าเรื่องของความรักหรือคนรักของคุณเนี่ยเขาก็จะมีความโดดเด่นมีศักยภาพที่ดี แถมดาวก็เล็งอยู่กับดาวตัวคุณด้วย ซึ่งก็เป็นดาวคู่ที่ส่งผลกันที่ดีต่อกันนะครับ ถือว่าในช่วงต้นเดือนความรักยังดูดีนะครับ ยังอยู่ในความรักที่ดูมีความสุขได้ดี แต่พอวันที่สองบ่ายๆนะครับ ดาวพุธเขาก็ย้ายดาวศุกร์ย้าย ดาวพุธดาวความรักของคุณย้ายไปอยู่ในภพอริ แน่นอนครับ ดาวความรักตกภพอริ มันเป็นจังหวะที่ความรักของคุณดูมีปัญหาง่าย หรือกับคนรักของคุณอาจจะดูมีความขัดแย้งเกิดกันได้ง่ายนะครับ ถึงแม้ดาวพุธดาวคู่ของคุณเองเนี่ยก็มาอยู่ในจุดนี้เนี่ยเขาก็ยังมีกำลังที่ดีนะ ยังได้ตำแหน่งอุจจาวิราชเขายังมีความโดดเด่นได้ดี เขายังได้ตำแหน่งมหาจักรเขายังดูมีบารมีนะครับ เขายังได้ตำแหน่งราชาโชค ถือว่าเขาเองก็ทำอะไรก็ยังได้รับการตอบรับ แต่เวลาดาวที่มันเป็นได้ตำแหน่งมหาจักรเนี่ยและไปอยู่ในภพอริ บางทีก็อาจจะทำให้เขาเองก็ดูมีอารมณ์ของความ ฉุนเฉียวรุนแรงได้ง่ายเหมือนกันนะครับ และดาวเนี่ยมีการเดินถอยหลังนะครับ ดาวพุธเป็นดาวคำพูดคำจาเดินถอยหลังนะครับ มันอาจจะทำให้บางทีพูดจากันก็ ไม่ค่อยเข้าใจก็ได้ประมาณนี้สื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องอาจจะเป็นประมาณแบบนั้นก็ได้แล้วเวลาไปอยู่ในช่องอริด้วยนะครับมันก็อาจจะต้องระวังมากหน่อยนะครับแต่มันก็ยังมีในมุมที่ดีก็คือการที่ดาวคู่ของคุณไปอยู่ในภพอริเนี่ยเขายังอยู่ร่วมกับดาวที่ดีนะครับเขาอยู่ร่วมกับดาวเจ้าของบ้านที่แข็งแรงเองเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของปัญหาในมุมของเขาเองเนี่ยในส่วนของคู่ของคุณเนี่ยเขาก็ยังสามารถจัดการปัญหาอะไรของเขาได้นะครับอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ที่เป็นคู่ธาตุน้ำกันเขาก็ยังพยายามปรับตัวเข้ากับเรื่องปัญหาได้และพอวันที่สิบเจ็ดดาวอาทิตย์เขาก็ย้ายนะครับดาวอาทิตย์ย้ายไปเป็นดาวสลับเรือนถือว่าเรื่องของปัญหาและเรื่องคู่ของคุณดาวยังมีความแข็งแรงมีความโดดเด่นได้ดีแต่ในมุมนี้มันอาจจะต่างกันไปตรงที่ดาวเรื่องของปัญหาเนี่ยเขาเล็งอยู่กับดาว ตัวของคุณนะครับอยู่ในช่องความรักมันอาจจะเป็นมุมที่เรื่องของปัญหาถึงแม้จะยังง่ายต่อการขัดแย้งกันคู่ของคุณยังมีอารมณ์ ฉุนเฉียวง่ายรุนแรงง่ายแต่เรื่องของปัญหายังดูจะพยายามที่จะช่วยกันแก้ปัญหาได้ดีนะครับเพราะดาวมันเป็นคู่มิตรกันมันเหมือนอะไรที่เกี่ยวกับปัญหายังช่วยกันแก้ไขได้ดีและอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าคู่ของคุณในช่วงนี้เขามีเกณฑ์กับการจะต้องไปสอบไปแข่งขันไป จัดการอะไรปัญหานะครับเขาเองเนี่ยจะมีโอกาสกับการแข่งขันต่อสู้สอบอะไรต่างๆได้ดีนะครับและพอวันที่ ยี่สิบเจ็ด ดาวศุกร์ก็ย้ายเข้ามาอยู่ในช่องคู่ของคุณ ดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่สมพลกันมันก็ย้ายมาเนี่ยมันช่วยทำให้คู่คุณก็ยังมีการวางแผนจัดการปัญหาของเขาได้ดีเพียงแต่ว่าเวลาดาวศุกร์มาอยู่ในภพปัตตนินะครับสำหรับคุณเองเนี่ยมันเป็นพินทุบาทนะครับมันอาจจะหมายความว่าบางทีคุณอาจจะคาดหวังอะไรจากเรื่องของคู่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาอ่ะอาจจะเป็นไม่ได้อาจจะเป็นแนวแบบบางทีคุณอาจจะต้องการให้เขาขอโทษอาจจะต้องการให้เขามาช่วยแก้ปัญหาอะไรมากขึ้นอะไรอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้เพียงแต่ว่าเวลาดาวศุกร์ที่มันเป็นพินทุบาทเล็งลัคนาเนี่ยบางที ถ้าคุณคาดหวังไว้มากเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ได้ตามสิ่งที่คุณคาดหวังก็ได้และมันก็อาจจะยังทำให้คุณอาจจะมีความร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องของคู่เรื่องของคนรักของคุณก็เป็นไปได้ และสำหรับคนโสดนะครับช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้มีโอกาสได้เจอคู่ ที่ดีที่ไม่ค่อยขัดแย้งกันก็คือช่วงต้นเดือนวันที่หนึ่งถึงวันที่สองนะครับเพราะดาวความรักดาวคู่อยู่ในจุดที่ดีและมีกำลังที่ดีแต่พอวันที่สองเป็นต้นไปเนี่ยนะครับคุณอาจจะได้พบเจอคนที่ดูมีอารมณ์ความเกรี้ยวกราดอารมณ์รุนแรงหน่อยและบางทีมันง่ายต่อการที่จะเกิดการขัดแย้งกัน และยิ่งหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ดาวศุกร์มาเป็นพินทุบาทด้วยมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยไขว่คว้าหรือวิ่งเข้าหาเรื่องของความรักมากไปซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยส่งผลดีต่อการตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับความรักในช่วงนั้น มาดูในเรื่องโชคลาภความสำเร็จของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภความสำเร็จก็คือดาวเสาร์ ในเดือนนี้ดาวยังแข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองดาวยังเดินถอยหลังแหละนะครับเพราะฉะนั้นความสำเร็จยังแข็งแรงความสำเร็จยังเกิดขึ้นได้นั่นหมายความว่าเช่นเคยนะครับที่ผมพูดในช่วงนี้ส่วนใหญ่ของชาวลัคนามีนก็คือ อะไรที่คุณทำเนี่ยมันยังมีโอกาสกับการสำเร็จได้ดี ในเดือนนี้ดาวเกตนะครับมาอยู่ร่วมกับดาวโชคลาภของคุณเพราะฉะนั้นดาวเกตอยู่กับอะไรก็มักจะกระตุ้นเรื่องนั้นก็จะทำให้คุณตื่นตัวกับเรื่องของความสำเร็จได้ดีในมุมอะไรที่เกี่ยวกับความเชื่อดาวเกตเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของของมงคลเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ยังมีเกณฑ์ที่จะได้เรื่องของวัตถุมงคลสิ่งอะไรที่เป็นเป็นมงคลเข้ามานะครับและอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับการขอพรขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันยังสามารถเกิดขึ้นกับคุณได้ดีคุณยังเป็นเดือนที่เหมาะกับการขอพรบนบานศาลกล่าวอะไรได้ดี ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สองเนี่ยมันก็อาจจะดูมีความยากกับเรื่องของความสำเร็จที่มันไปเกี่ยวกับด้านของการเจรจาการติดต่ออยู่บ้างเพราะไอ้ดาวศุกร์เนี่ยนะครับที่เล็งอยู่กับดาวเสาร์ดาวโชคลาภของคุณเนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกันและดาวศุกร์มาจากเรื่องของเพื่อนเรื่องของการเจรจาซึ่งมันอาจจะส่งผลขัดกับเรื่องของความสำเร็จในช่วงต้นเดือนแต่พอตั้งแต่หลังวันที่สองเป็นต้นไป ดาวศุกร์ย้ายดาวพุธย้ายไม่มีดาวอะไรที่มาส่งผลไม่ดีกับดาวความสำเร็จของคุณแล้วนั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณทำมันก็ยังมีโอกาสเกิดความสำเร็จมีโอกาสเกิดลาภผลได้ดีเพียงแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยครับสำหรับคนลัคนามีนในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณมักจะต้องมีเรื่องของปัญหาให้ต้องแก้ไขต้องแข่งขันต้องฝ่าฟันต้องต่อสู้ต้องต่อรองเพราะฉะนั้นแต่ละเรื่องเนี่ย ก่อนจะสำเร็จมันมักจะต้องแข่งขันต้องขัดแย้งต้องต่อสู้ก่อนต้องแก้ปัญหาก่อนแต่จากการที่ดาวความสำเร็จยังแข็งแรงนั่นหมายความว่ามันก็ยังมีความสามารถกับการแข่งขันได้ชนะนะครับต่อรองได้ชนะนะครับต่อสู้ได้ดีแก้ปัญหาได้สำเร็จเพราะดาวความสำเร็จก็ยังมีความแข็งแรงสำหรับชาวลัคนามีน ส่วนในเรื่องของนักเสี่ยงโชคนะครับในช่วงต้นเดือนที่ดาวศุกร์เล็งกับดาวโชคลาภของคุณเนี่ยก็แน่นอนครับดาวศุกร์เป็นเรื่องของคำว่ามรณะดาวศุกร์เป็นเรื่องของคำว่าสหัชชะ แล้วไม่ส่งผลดีกับเรื่องโชคลาภของคุณเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณคิดจะเสี่ยงโชคในช่วงต้นเดือน หนึ่งถึงสอง นะครับอะไรที่เกี่ยวข้อมูลที่ได้จากเพื่อนมานะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางตั๋วเดินทางหรืออะไรที่เกี่ยวกับความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นเลขห้องโรงพยาบาลอะไรเงี้ย ไอ้ข้อมูลเหล่านี้ไม่น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้มีโชคอาจจะตัดในส่วนนี้ไปได้เลยเพราะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะมีโชคแต่อาจจะไม่ใช่อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นเพราะมันเป็นคู่ศัตรูกับโชคลาภของคุณ พอหลังวันที่สองเป็นต้นไปนะครับดาวโชคลาภอยู่ร่วมกับดาวเกตเพราะฉะนั้นโชคลาภมันอาจจะต้องสังเกตเช่นคุณอาจจะมีการฝันที่แม่นอาจจะมีรางสังหรณ์มีสัมผัสอะไรที่มันเป็นเรื่องแปลกๆนะครับซึ่งคุณอาจจะต้องเอามาความฝันเหล่านั้นมาแปลความหมายมาตีความมาตีตัวเลขเอานะครับเพราะมันจะมีส่วนกับเรื่องของลาภผลของคุณได้ดีก็ลองพิจารณาดู และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ